เอาละครับผมกราบสวัสดีอัดนาเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่หน้าจอเดสก์ท็อปผมนะฮะ วันนี้เรามาเริ่มต้นประเดิมคลิปแรกกันเลยนะฮะสำหรับเกม Cabal Online แต่ว่าเป็นฉบับมือถือนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ก็เปิดเอาไม่ใช่เปิดสิ ปิด close beta test ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสองนั่นเองนะครับ เอ้ย ยี่สิบสาม สินะฮะ ตอนนี้ก็รอแค่ตัวเกมจริงๆเนี่ยเปิดเป็น Open Beta เท่านั้นนะฮะ จำไม่ได้ว่าเปิดช่วงไหน น่าจะเป็นปลายเดือนหน้านะฮะนะหรือกลางเดือนผมผมก็จำไม่ได้แต่ว่าต้องรอดูอีกทีนะครับว่า อ่าวันไหนนะครับนะ ทีนี้เนี่ยตัวเว็บไซต์หลักของอ่า Cabal Online Mobile เนี่ยมันเปิดให้ pre-register แล้วนะฮะก็สามารถมาลงทะเบียนได้แล้วก็เล่นกิจกรรมนะฮะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการลงทะเบียนนะครับก็จะได้รับเป็นชุดถาวรนะครับเป็นชุดแฟนซีก็คือ Custom Suit of Skin นั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีกิจกรรมพวกชวนเพื่อนนะฮะก็จะได้ลุ้นรับไม่ว่าจะเป็นแหวนนะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันจริงๆผมลงทะเบียนไว้นานแล้วแหละนะฮะนะก็จะได้รับนี่ฮะชวนเพื่อน ห้า คนจะได้รับ Summon of Hero ห้า อี เอ นะฮะแล้วก็ Lift of Hero อีก ห้า อี เอ นะครับจะมีรับ damage แทนเพื่อนกับเรียกเพื่อนนั่นเองนะฮะแล้วก็ชวนคนชวนครบ สิบ คนเนี่ยก็จะได้แหวนนะครับเป็น Happy Birthday Ring เจ็ด วันนะครับ หนึ่ง อี เอ ตัวนี้ status ตัวนี้เนี่ยแหวนเนี่ยดีมากๆเลยนะฮะส่วนมากเขาก็จะใช้กันเวลามีกิจกรรมแจกมานะฮะแต่บางคนก็ไม่ใช้ว่าตัวเขาแรงอยู่แล้วนะครับในเวอร์ชัน พี ซี ที่ผมเล่นนะนะฮะก็ พี ซี กับมือถือเหมือนกันเลยนะฮะต่อมาก็จะเป็นชวนเพื่อนครบ สิบห้า คนก็จะได้เป็นชุดสูทนะฮะเป็น custom อ่า Rabbit Doll นะเป็นชุดมีอ่าชุดอ่าชุดกระต่ายนะครับ หนึ่ง อี เอ สามสิบ วันนั่นเองนะฮะแล้วก็มากด Daily Check In ตรงนี้ด้วยนะฮะก็จะได้รับเป็นของต่างๆนะครับเนี่ยกดครบ สิบสี่ วันนะฮะเมื่อเซิร์ฟเวอร์เปิดให้เล่นจริงๆเนี่ยเราก็จะได้ไอเทมพวกนี้ไปใช้นั่นเองนะฮะผมก็กดมาจนถึงวันที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ โอเคนะ นี่คือกิจกรรมการชวนเพื่อนนะฮะโอเคอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นกิจกรรมการลง dungeon ในเว็บนะฮะก็จะเป็นตัวไหนวะเนี่ยกิจกรรมการลง dungeon Rewards นะฮะตัวนี้ถ้าเราลงเอ่อถ้าเราเล่นกิจกรรมเนี่ยมันจะได้ point เนี่ยฮะ ตัวนี้จะเป็น jackpot point นะครับมาเปิดของนะครับเมื่อที่ตัวเกมมันเปิดแล้วนั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นอ่า Ultra Bike นะฮะเป็นตัวมอไซค์บลูนะครับบวก สิบห้า สามสิบ วัน หนึ่ง อี เอ นะฮะตัว status ก็จะเพิ่ม Critical Rate ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Critical Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะแล้วก็จะมี Ultra Board เป็นบอร์ดม่วงก็คือ K Violet สามสิบ วันนะฮะตัวนี้นะตัวนี้ก็จะบวกเป็น Critical Damage Critical Rate บวก Defense ด้วยนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ Magic Attack นะฮะในเซิร์ฟเวอร์ พี ซี ยังมีนะครับนะต่อมาก็จะเป็นชุด Custom Cabal High School นะครับสามสิบ วัน หนึ่ง อี เอ นั่นเองนะครับเมื่อถึง หนึ่งร้อย point นะแล้วก็จะมี gem สามสิบ gem นะฮะให้เราใช้ gem เนี่ยเอาไว้ลง dungeon นะครับลงกุญแจดันแจหรือว่าเปิดของได้นะครับโอเคนะ ทีนี้ถ้าเป็นตัว Victory Point ก็คือเราสามารถเล่นไปถึงเป้าหมายได้นะครับนะ ก็จะได้เป็น point มาแลกตรงนี้ เมื่อทำครบ หนึ่งร้อย point นะฮะ ก็จะได้แหวน อ่าเนี่ย Happy อ่า Happy Birthday Ring สิบห้า วันนะฮะ อย่างที่บอกไปแล้วก็ Ring of Sake บวก สิบ เจ็ด วันนะฮะ ตอนนี้จะเพิ่มเป็น damage ทางวิมากกว่านะครับนะ แล้วก็ Ring of Fighter บวก สิบ นะฮะ เจ็ด วัน ตอนนี้เป็นสายสายโจมตีนะครับ ระยะไกล แล้วก็จะมีตัว Blessing Beat นะฮะ ก็คือเหมือนกับตัวเติม วี พี อ่ะนะครับนะ วี พี หรือว่าเป็นพรีเมียมนะครับนะ หนึ่ง อี เอ จำนวน ห้า ชั่วโมงนะครับ มันก็จะเพิ่มเป็น Block Drop Rate นะฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ส่วน Blessing Plus ตัวนี้จะเป็น หนึ่ง วันนะฮะก็คือพรีเมียมจะเป็นวาร์ปเป็นนู่นวาร์ปเป็นนี่ บวก อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Drop Rate สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นสิทธิพิเศษต่างๆนะครับนะให้เรานั่นแหละเออแล้วก็จะมีโทรโขงนะครับมาส่งเอียไว้ตะโกนเวลาขายของกันเองนะฮะ โอเคฮะ แล้วก็ไอเทมเสบียง Bloody Ice ตรงนี้นะครับ มันจะต้องมากดตัวเนี่ย มันจะมีไอเทมเสบียงอยู่เห็นไหมฮะ ตรงนี้ถ้าใครกดได้ตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะมีแต้มขึ้นมาเป็นสองนะครับ เราก็จะสามารถมาสุ่มของได้ตอนที่ตัวเกมเปิดให้เราเล่นนั่นเองนะฮะ โอเค แค่นี้แหละสำหรับตัวหน้าเว็บไซต์นะครับนะ โอเคนะ สิบสี่ วันก็ลองมาเช็คอินกันได้นะฮะ ทีนี้ผมเนี่ยคือเล่นเวอร์ชัน พี ซี อยู่ แต่ผมจะมาแนะนำตัวละครนะฮะ เพราะว่า ตัวอะไรผมเข้าเกมก่อนนะครับนะ ตัวเกมตัวละครนะฮะ ระบบตัวละครของเกมเนี่ยเวอร์ชัน พี ซี กับเวอร์ชัน มือถือเหมือนกันนะครับนะมันต่างกันนิดเดียวนะครับระบบเกม เพราะฉะนั้นแล้วตัว Test Beta ปิดไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะทำของ พี ซี ในในช่วงแค่แนะนำตัวละครเฉยๆว่ามีอะไรบ้างนะครับนะฮะผมเข้ามาที่หน้าเลือกเซิร์ฟเวอร์แล้วนะฮะล็อกอินอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะแนวแนวผมเป็นแนวยี่สิบสี่นะครับผมอ่ะทีนี้เราไปที่ระบบการสร้างตัวละครก่อนนะครับ ตัวละครจะมีทั้งหมดให้เราเล่นนะครับ มี Warrior Blader Force Shield Force Blader อ่า Gladiator Wizard Force Archer แล้วก็ Force Gunner นะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อาชีพนะฮะ ดาบใหญ่ ดาบคู่ ดาบโล่ ดาบเวท อ่า เคียวคู่นะครับ อ่า วิหรือว่า Wizard นักเวท ธนู แล้วก็ปืนนะฮะผม โอเค ทีนี้มันจะแบ่งเป็น Magic Type กับ Sword Type นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาพูดถึง Sword Type ก่อนมีสายอะไรบ้างนะครับ Warrior เริ่มจาก Warrior เลยนะครับ ดูค่า Status มันนะครับ จะเน้นไปทาง Strength สายนี้เล่นง่ายมากนะครับนะ อัด damage อย่างเดียว ที่เหลือ INT กับ DEX เนี่ย อัพพอให้ใส่ของได้ก็พอนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสายเนี่ยมันเน้นไปทาง damage ล้วนๆหนักๆ และ damage ของ War เนี่ยมันจะคูณสองนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นอาชีพอื่นเนี่ย สมมุติถ้าเป็นดาบนะครับที่ damage สายอื่นจะเป็น สี่สิบ นะฮะ แต่ War เนี่ยจะเป็น แปดสิบ นะฮะ ภายในดาบข้างเดียวนะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้ว damage มันจะคูณกว่าตัวอื่น เพราะว่ามันเล่นสายข้างเดียว แล้วมันเป็นตัวแท้งชั้นเยี่ยมเลยนะฮะ War สายถึกด้วย ดาบที่ใช้นะฮะจะมี Great Sword กับไดคาตาน่านะครับ ไดคาตาน่าก็จะเป็นดาบคาตาน่าคาตานะใหญ่อะนะครับนะไดเนาะคำว่าญี่ปุ่นน่ะคำว่าไดมันก็ใหญ่ดาบใหญ่จะเป็นดาบโค้งใหญ่นะครับ ประมาณนั้นสองดาวนะครับเล่นง่ายตัวนี้เอาไว้ แทงนะครับนะ ลง dungeon นี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ข้อเสียของมันก็คืออ่ามันจะช้าหน่อยนะฮะ แต่ว่าลงดันจบแน่นอนแต่มันจะช้าหน่อย เพราะฉะนั้นแล้วใครที่เป็นสายรีบนะครับ ก็ไม่แนะนำดีกว่า ใครที่เป็นสายค่อยๆไปเรื่อยๆ เน้น damage หนักๆ จบแน่นอนก็ลองเล่น War ได้เลยนะฮะ ต่อมานะฮะอาชีพ Blader ก็คือดาบคู่ สายนี้นะฮะจะใช้ดาบเป็นดาบคาตานะแล้วก็ดาบ blade นะครับสองข้างนะฮะก็อย่างที่บอกคาตานะจะเป็นดาบโค้งงอนะครับ blade ก็จะเป็นดาบเนี่ยแหลมๆเท่ๆอย่างนี้แหละนะครับสายนี้จะอาจจะเน้นทาง Dex มากกว่านะครับนะส่วน Strength กับ Int เนี่ยอัพพอยใส่ของได้เหมือนกันนะฮะแต่ถ้าใครอยากจะเล่น Strength ก็ได้นะครับน่าจะจะแหวกก็ได้ แต่ว่าเน้นให้เป็น Dex ดีกว่า เพราะว่าสายมันเป็นสาย Dex สายหลบนะหลบแล้วก็ damage นะฮะสายนี้จะเน้นความเร็วมากๆ ลงดันจบเร็วนะฮะนะถ้าใครที่เป็นสายค่อนข้างจะ speed หน่อย อยากลงดันจบเร็วๆนะฮะ damage แรงๆนะฮะ cri แรงๆ <laughs> ก็เน้น บี แอล ก็แล้วกัน แต่จะบอกว่าของ บี แอล เนี่ยของชุดดาบมันจะแพงมากนะครับ <laughs> บอกเลยฟอเอ่อ Blader กับฟอร์สอ่า Force Blade เนี่ยมันจะแพงนะครับนะเออนะประมาณนั้น สาม ดาวนะครับ ประมาณนี้ตัวนี้นะ ข้อเสียก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะ บางนะครับนะมันจะบางนะฮะแล้วมันจะไม่ค่อยถึกเท่าไหร่ แต่มันจะตีเร็วตีแรงนะครับ ประมาณนั้นใครที่เล่นสาย speed ก็นั่นแหละนะฮะโจมตีระยะใกล้เนาะโอเค ต่อมาจะเป็น Force Shield นะครับหรือว่าดาบโล่สายนี้ในตัวเกมจะไม่ค่อยมีใครเล่นกันนะครับ แต่เดี๋ยวค่อยจะพูดถึงเรื่องนั้น เรามาพูดถึงอาวุธก่อนนะครับ ตัวนี้มันจะใช้ดาบ blade นะฮะแล้วก็อีกข้างหนึ่งจะเป็นคริสตัลใส่ข้างหนึ่งอ่ะตัวนี้คริสตัลนะครับนะแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยมันจะเน้นไปทาง Strength กับ Int มากกว่า เพราะว่าคริสตัลเนี่ยมันก็คือ Int นะครับนะคริสตัลคือ Int นะที่มันใส่เนี่ยไอตัวพุ่งปิ้งตรงนี้นี่คือ Int นะฮะ Dex เอ่อ Strength ก็จะเป็นดาบ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้จะเน้นเป็นทาง Int กับ Strength แต่ Int จะน้อยกว่า Strength Strength จะเยอะกว่า เพราะฉะนั้นแล้วสายนี้เป็นสายที่เอาไว้ชนก็ได้ เพราะว่ามันจะกึ่งกึ่งเร็วแล้วก็กึ่งกึ่งมันกึ่งกึ่งวอนะฮะแต่มันจะเร็วกว่าวอหน่อยนะครับ อาชีพนี้เล่นง่ายนะครับนะ ใช้ได้แค่ดาบ blade นะครับกับคริสตัลนะฮะสองดาวนะครับ ข้อดีก็คือมันค่อนข้างจะถึกนะฮะแต่ไม่ถึกเท่าวอนะวอจะถึกกว่า แต่ข้อเสียนะฮะเวลาลงดันเนี่ยมันจะช้าจนหลับเลย <laughs> มันจะช้ามากถ้า damage เราไม่ถึงมันจะลงแบบโอ้ยเมื่อไหร่บอสจะตายอะไรประมาณนั้น เมื่อไหร่กูจะลงดันจบวะเพราะฉะนั้นแล้วไอ้ตัวนี้นะฮะใครที่เล่นสายชิวๆไปเรื่อยๆก็เล่นชิวก็ได้นะครับไปเรื่อยๆถึกจบ แต่ว่ากว่าจะจบก็คือนานนะลงดันนั่นเองนะครับประมาณนี้แต่ถ้าใครของถึง damage ถึงก็ก็แล้วแต่ของมันแรงมันก็ถึงนะฮะแต่มันไม่ค่อยมีใครเล่นกันนะอืมประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ต่อมาจะเป็น Force Blader นะฮะดาบเวทนั่นเองนะครับตัวนี้ความยากระดับสี่ดาวนะฮะดาบที่ใช้จะไม่ใช่ blade แต่จะเป็นคาตานะกับ โอบนะฮะก็คือดาบเวทอะนะครับนะใส่โอบข้างหนึ่งใส่คาตานะข้างหนึ่งนะฮะนะ status อย่างที่เห็นนะฮะ Strength Index เท่ากันเป๊ะเลย เพราะฉะนั้น Force Blade นะฮะจะเน้นไปทางสายสมดุลนะฮะทุกอย่างต้องอัพเท่ากัน แต่ถ้าใครที่อยากแหวกแนวเล่น Strength กับ Int ก็ได้ หรือว่า Strength X Dex ก็ได้ Int Dex ก็ได้ <laughs> มันต้องสมดุลจริงๆนะไม่งั้นมันจะมันจะเหลื่อมกันนะฮะ status มันจะเหลื่อมกัน มันจะทำให้ผิดสายไปนิดนึงนะฮะ ก็เอาตามที่เขาแนะนำนะฮะนะ ประมาณนี้เอ่อ Force Blade เนี่ยมันจะมีตัวเออมันเป็นตัวที่ได้เปรียบมากนะครับ เวลาลงดันเนี่ย มันจะมี skill พวกลด damage บอสลดเกราะบอสจับขาบอสนู่นนั่นนี่เต็มไปหมดเลยทำบอสตาบอดนะฮะลดโอ้โหลดเยอะมากนะครับนะ จนเมื่อก่อนเขาบอกว่า Force Blade เนี่ยเป็นสายชีพที่โกงมากนะครับ จับรถนู่นรถนี่ลงบอสเนี่ยโหจับกระจุยเลยนะฮะ โอเคนะ แต่มันก็มีพวกอ่า item หรือว่า skill แก้ทาง Blade เอ่อ Force Blade เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะนะ ประมาณนี้แต่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือพวก status อ่า crit rate crit damage อะไรเนี่ยมันจะมันจะไตมันจะตันนะมันจะตันแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ หมดเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมี buff ตัวหนึ่งที่มันจะเพิ่ม crit damage แล้วก็ crit rate นั่นเองนะฮะทำให้ rate กับ damage ตัวนี้มันตันนะครับนะ ตันแต่เราสามารถใส่เป็น max rate ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะเล่นเป็น max rate นะครับนะ max rate คือแรงกว่าแรงกว่าขั้นที่มันตันไปแล้ว สมมติมันตัน ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ถ้าเราใส่ของที่เป็น max rate เข้าไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์มันก็จะเป็น ห้าสิบเอ็ดทับห้าสิบ อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้อยู่ที่เราว่าจะเล่นแบบไหน จะเล่นเป็น max rate ก็ตันไป หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นู่นแหละนะครับ <laughs> โอเค ข้อดีก็คือตัวนี้มันตีค่อนข้างเร็วนะครับนะ เร็ว เร็วแต่ไม่เร็วเท่าไหร่นะครับนะ ช้ากว่าโฟช้ากว่า บี แอล ยู นะครับ ข้อเสียก็คือเวลามันลงดันเนี่ยมันใช้เดี่ยวไม่ค่อยได้นะครับ แรกๆมันจะบางมาก มันจะมันจะตึงนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดดีๆนะครับ ข้อดีแต่ว่าข้อดีเนี่ยมันจะเยอะกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ลองดู แล้วก็ของไอ้พวกนี่เนี่ยชุดอะไรเนี่ยมันจะแพงมากนะครับ ของ Force Blade นะครับ <laughs> ราคามันจะสูงนะฮะ เพราะฉะนั้น Force Blade กับ Blader ต้องลงทุนหน่อยนะครับ เวลาจะเล่นนะ มันค่อนข้างบางนะไอเนี่ยนะ โอเค ทีนี้สายต่อมาเป็นสายที่เล่นง่ายสุดก็คือ Gladiator นะครับ หกดาวเต็มที่เลย ผมเมื่อก่อนผมเล่นสายนี้เป็นหลักๆเลยนะฮะ เพราะว่ามันเล่นสนุกเล่นไวนะฮะ ตัวนี้มันอารมณ์เหมือนแยกมาจาก Blader อ่ะ อันนี้ถือดาบคู่ไหมอันนี้เคียวคู่ skill จะคล้ายๆกันเลยนะครับ ส่วนอาวุธที่ใช้มันจะเรียกว่า Chakram นะครับนะ status ดูทาง status จะเป็น strength กับ dex ส่วนใหญ่ int เนี่ย up point ใส่ของได้ครับผม int ไม่ต้องสนใจมันเลยครับสำหรับสายตัวนี้นะฮะ strength กับ dex เนี่ยสำคัญเพราะว่ามันเป็นทั้งสายโจมแล้วก็สายหลบนะฮะ แต่ส่วนมากจะเป็น strength เป็นสายหลบมากกว่า dex ก็ up point มันแบบใส่ของได้นะฮะ แล้ว skill เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่โกงกว่าชาวบ้านเหมือนกันนะ มันจะมี rate เขาเรียกว่า rank อะ rank เอ่อ rank มันเป็นถ้าถ้าเรายิ่งตีมอนด้วย skill มากเท่าไหร่นะครับ rank ตัวนี้มันจะเพิ่มมุมบนเนี่ยมันจะเพิ่มนะฮะ และ damage เราจะเพิ่มคูณเข้าไปอีก มันก็คือจะแรงขึ้นนั่นเอง มันจะมี สิบ เกจนะฮะ เกจ rank มันจะถึง สิบ ถ้าถึง สิบ เมื่อไหร่นี่คือ damage เราสุดเลยนะครับนะ ประมาณนั้นมันคือจะแรงขึ้นนั่นแหละนะเอ่อตัวนี้จะเน้นเป็นความเร็วมากๆนะ แต่จะช้ากว่า บี แอล หน่อยหนึ่งนะครับ มันจะกึ่งๆ บี แอล นะฮะ แต่มันก็เร็วนะฮะ บี เอ็ม สาม โกงมากสายนี้ เพราะว่าเวลาเราตีเนี่ยมันจะเก็บ stack stack ที่ผมบอกก็คือ rank นั่นแหละนะครับ rate เกจ rate เกจ stack มัน เมื่อเกจ stack เต็มเนี่ย มันจะมี skill หนึ่งก็คือ skill heal พอแต่เราจะตายปุ๊บเรากด heal โดยที่ไม่ต้องหลุด combo เลยนะฮะ เราสามารถ combo ต่อแล้วก็กดเติมเลือดต่อได้ มันทำให้สายตัวเนี้ยเป็นสายที่คนเล่นค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่ามันมันลงดันแล้วมันไม่ค่อยตายนะครับ มันเติมเลือดตลอด มันเติมเลือดทัน ไม่ว่า rank ตัว stack เราเนี่ยจะเก็บได้กี่หลอด มันก็จะเติมให้ เท่าที่เราจะเก็บ stack ได้นะครับ ยิ่ง stack เราเต็มสิบมันก็จะเติมหลักพันเลยเลือดนะครับนะ เพราะฉะนั้นแล้วสายนี้เป็นสายที่ฮิว และก็เร็วนะก็ค่อนข้างจะแรงน่าดูเลยนะฮะประมาณนี้ สำหรับตัวเอ่อ Gladiator ข้อเสียของมันนะครับก็คือมันบาง <laughs> มันก็ค่อนข้างจะบางแต่ถึกกว่า บี แอล หน่อย ตัวนี้มันจะมี skill อย่างหนึ่งนะครับ สองสาม อย่างแหละ มันจะเพิ่ม damage เต็มที่ แต่มันจะลดเกราะเรานะฮะ แต่ว่ามันจะมี skill มา support ก็คือ ถ้าเรากด skill นั้น และเราใช้ skill ตัวนี้อีกอันหนึ่งนะครับ มันทำให้ตัวเราถึกและมอนตีไม่เข้า ไม่ว่าจะเป็นการเปิดโล่หรือเปิด เปิดเกราะให้ถึกนะครับนะ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะเหลื่อมกันนะครับนะสำหรับ skill พวกนั้น แต่นี่เดี๋ยวค่อยอธิบายในตัวเกมนะครับ เรามาพูดถึงตรงนี้ดีกว่านะฮะ เอาง่ายๆคือมันบาง แต่มันไม่ได้บางเท่า บี แอล มันก็ถึกพอประมาณนะครับ ประมาณนี้แล้วก็เร็วด้วย แล้วก็ลงลงดันค่อนข้างจะจบเร็วนะฮะ แต่ถามว่า damage สุดนี่ก็แรงนะครับ แต่ บี แอล เนี่ยถ้าสุดจะจะแรงกว่า Gladiator อยู่แล้วนะฮะ ประมาณนี้ก็เป็นสายที่อีกสายหนึ่งที่น่าเล่นนั่นเองนะครับ นี่คือ sword type นะครับนะของฝั่งตีใกล้ มาดูทางฝั่งเวทดีกว่ามีอะไรบ้างนะครับ wizard อย่างแรกเลยตามชื่อนะครับ wizard อาวุธก็คือโอบนะฮะโอบสองข้างเลยนะฮะนะเป็นเป็นเวทเนาะมันก็จะเป็นคาถานะฮะสายนี้แน่นอนนะครับแรกๆเนี่ยเล่นยากเพราะมันตึงมือ มันบางมากนะลงดันนี่ตายหาแน่นอนนะ <laughs> ลงดันลงดันแรกๆนี่จบ ตึงเจ็บมากยากมันมันยากอะ่ะมันมันต้องใช้ความพยายามหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่า damage เรื่อง magic attack เนี่ยโคตรแรงแรงที่สุดแล้วนะฮะในบรรดาตัวละครที่มีในเกมนะครับเว้ยตัวนี้แรงสุดเลย และดู status มันจะเน้นไปทาง INT เลยนะครับ ไม่ต้องคิดอย่างอื่นเลย ก็อารมณ์เหมือนเล่นบอลนะครับนะก็เล่นทาง INT อย่างเดียวนะฮะส่วน strength Dex เนี่ย up point ใส่ของได้ก็พอนะครับเน้นไปทาง INT และ damage จะแรงมาก ถ้ามันติด cri กันหลักหลายหมื่นสองสามหมื่นเลยนะฮะถ้าทำมันดีๆนะถ้าเล่นเป็ดนะนะแน่นอนนะฮะว่าข้อดีของมันก็คือ damage มันแรงนะครับ damage เวทมันแรงแล้วมันก็ตีไกลมากนะครับ แล้วมันก็จะมี skill พวกเป็นตัว support อะ skill gauge skill heal ให้ตัวละครอื่นประมาณนี้ ข้อเสียมันบางมาก มันลงอะไรคนเดียวไม่ค่อยได้ มันจะตายเอานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นวิต้องคิดให้ดีๆว่า เราเป็นสายบู๊เดี่ยวหรือเปล่าเราเป็นสายไปกับเพื่อนหรือเปล่านะครับนะ ถ้าเป็นสายไปกับเพื่อนเนี่ยเพื่อนมันจะถามหาพวกตัววิ เอ้ยมึงเล่นตัวนี้หน่อยเกตให้หน่อยอะไรเงี้ย ก็เล่นวิได้เอาไว้เป็นตัวเกตนะแต่ถ้าเป็นสายลงเดี่ยวผมไม่แนะนำให้เล่นวิว่ะ เพราะว่าถ้าเป็นสายลุยแนะนำให้เล่นพวก sword type ดีกว่า วออะไรเงี้ย อย่าไปเล่นเลยพวกตัวบางๆนะครับ เจ็บ <laughs> เจ็บลงคนเดียวยากจบยากนะครับ มา ต่อมานะฮะก็จะเป็นนักธนู Frost Archer นะครับสามดาวตัวนี้อาวุธที่ใช้จะเป็นคริสตัลนะฮะ อย่างที่บอกมันใช้เหมือนกับดาบโล่เลย แต่อันนี้มันจะเรียกเป็นธนูออกมานะครับ โล่เนี่ยมันจะเรียกเป็น เป็นโล่ออกมานะครับนะแต่ใช้คริสตัลเหมือนกันนะแกพูดต่อ <laughs> ก็คือตัวนี้จะสามดาวนะครับ อาวุธคือคริสตัลนะครับ ดู status มันหน่อย จะเน้นไปทางมันมันมันไม่ใช่เหมือนวินะ วิมันจะเน้นไปทาง INT ล้วนๆใช่ไหมฮะ ตัวนี้ก็เน้นไปทางคล้ายๆดาบคู่เน้นไปทาง DEX นะครับ สายหลบ แล้วแล้วว่ามันจะบางมันจะบางกว่าดาบคู่แหละนะครับ ก็คือแต่ว่าจะมี skill heal เลือดนะมันจะมันจะเป็นข้อดี heal เลือดตัวเองแล้วก็ heal เลือดทีมนะฮะโอเคนะ เน้นไปทาง DEX ก็คือสายหลบนะฮะแต่ก็จะเน้นไปทาง Magic Attack ด้วย เพราะฉะนั้น INT กับ DEX มันจะ มันจะมันจะเหลื่อมกันนิดหน่อยนะฮะแต่กราฟเขาบอกว่าให้ไปทาง DEX นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนว่าจะเล่นยังไงกันแน่นะครับ ผมก็บอกได้หมดหรอก มันอยู่ที่ปัจจัยคนว่าต้องการจะเล่นสายนั้นให้มันไปทางไหนให้มันตรงสายหรือเปล่า หรือว่าจะแหวกแนวไปอย่างอื่น อันนี้ก็ลองดูก็แล้วกันเนาะ ถ้าตัวเกมมันออกนะฮะ ข้อดีคือมันตีไกลมากนะฮะนะ แล้วมันตีเร็วด้วยนะ มันเร็วแน่นอนนะฮะ เพราะว่ามันใช้ธนูยิงนะฮะ เห็นไหม บี เอ็ม สาม ก็ยิงเป็นปืน <laughs> ส่วนข้อเสียมันบางมาก มันบางแบบ มันแต่มันจะบางไม่เท่าวิ วิจะบางกว่า เพราะฉะนั้นก็ลองเลือกดูว่าใครเป็นสาย support นะฮะ เล่นนักธนูก็ได้นะครับ สนุกนะ โอเคฮะ ต่อมาสุดท้ายก็คือจะเป็น Force Gunner ไอตัวนี้อาจเป็นอาชีพที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ แต่มันยังไม่ใหม่สุด ใหม่สุดรู้สึกจะเป็นใครยังไม่อัพมานะฮะ เหมือนจะเป็นนักเวทเป็นนักบวชอะถือกงจักรอะไรสักอย่างอะที่เห็นในรูปนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อาวุธนะฮะเป็นคริสตัลเหมือนกันนะครับ สองข้างนะ เป็นปืนนะครับ ค่อนข้างจะสวยนะฮะ ไอ้นี่เนี่ยเล่นค่อนข้างจะไม่ค่อยจะมีใครเล่นเท่าไหร่ แต่ผมบอกได้อีกเดียวว่าถ้าเรามีตังร้อย เอ็ม เนี่ย คุณผู้ชมสามารถจะทำให้ตัวนี้มันเต็มได้เลยนะ <laughs> คือของมึงเต็มได้เลยนะครับ เป็นของขั้นไม่ใช่ขั้นสุดนะ ของที่บอกว่าเต็มเนี่ยคือขั้นช่วงแรกๆนะครับนะ ถึงระยะกลางๆนะครับ มันเต็มได้เลยถ้ามีสักร้อย เอ็ม เพราะว่าของไม่ได้แพงเลย ของถูกมาก เท้า เอ็ม เจ็ด ไออะไรวะ เท้า เอ็ม เจ็ด ขั้น ขั้นอะไรวะ อาคาเดียมมันถูกมากเลยสายเนี่ย ผมเคย drop มาได้แล้วขายแบบไม่กี่ M เองอะเออ <laughs> เอาจริงไม่ถึงสิบ M นะ มันอยู่ที่ราเลราคามันจะขึ้นขึ้นลงลงอะราคาในเกมนะฮะนะ M น่ะมันจะขึ้นขึ้นลงลงต้องดูดีนะครับนะช่วงไหนนะ แล้วก็ไอ้นี่มันจะเน้นไปทาง INT กับ DEX สองอย่างนี้จะเหลื่อมกันนิดเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้จะเป็นทั้งสายหลบ แล้วก็จะเป็นทั้งสายโจมตีระยะไกลนะครับนะ Magic Attack นั่นเองเนาะ โอเคฮะ ข้อดีก็คือคือมันยิงไกลนะครับ และ skill มันหมู่มันอลังการมากนะ แต่ความเสียเออข้อเสียมันคือมันลงดันอะไรคนเดียวไม่ได้มันบางนะฮะ มันจะตายเอา เพราะฉะนั้นของไม่ถึงจริงก็ไม่ไหวนะครับนะ ต้อง damage แรงมากๆ พยายามจะทำให้ damage แรงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อที่จะลงดันให้จบเร็วที่สุดนะครับ เพราะถ้าอยู่นานเนี่ยมันจะเสียเวลาเพราะมันบางนะครับนะไอตัวนี้นะ โอเคฮะนี่เลยคือสายทั้งหมดนะครับนะของเกม Cabal นะครับ มาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับนะวอสายตีใกล้ใกล้มาก damage สุดสุดเลยสุดแรงมากนะครับนะ แต่ว่าช้านะ เหมาะสำหรับลง war คนเดียวก็ไหวนะ Blader สายตีเร็ว ลงดันจบเร็ว เน้นเร็วนะครับ แต่ค่อนข้างจะเปราะบางนะครับ โอเคนะ เพราะชิวนะฮะ เป็นสายที่ เล่นเรื่อยๆ จบแน่นอน แต่ว่าจบช้า ตัวนี้จะบางกว่าวอหน่อย วอจะถึกกว่านะครับ จะเน้นกึ่งเร็วกึ่งช้า พอดีพอดีนั่นเองนะฮะ นะ โอเค ต่อมานะฮะก็คือ Force Blade อันนี้ดาบเวทแน่นอนนะฮะ ก็สรุปก็คือตัวนี้มันจะเน้นตีเร็วแต่เอ่อไม่เร็วเท่าไหร่นะครับ แต่เน้นความแรงนะครับนะ ความแรงเป็นหลักนะ แล้วก็ skill เนี่ยจะไม่ค่อยหมู่ด้วยนะครับ ตัววอลเนี่ยจะหมู่ Blader ก็หมู่ Force Shield ก็หมู่แต่หมู่มาก Force Blade ก็หมู่แต่ก็หมู่มากเหมือนกันนะฮะ แต่อาศัยพวก buff เนี่ยมันเยอะ ต่อมานะฮะจะเป็น Gladiator นะครับ ตัวนี้ก็แน่นอนนะครับ ลงดันจบไว ค่อนข้างจะไวแต่ช้ากว่า บี แอล แน่นอนนะฮะ ระยะการโจมตีจะมีทั้งระยะใกล้และก็ระยะไกลนะ ผมลืมบอก skill นี่หมู่มาก โดนเยอะมากนะครับนะ skill ของ Gladiator นะครับ เนาะ ตัวนี้จะบางหน่อย แต่ว่าก็ลงดันจบแบบสบายๆเลยนะ ถ้า damage ถึงนะก็มีฮิวเลือดไง เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงมันจะบางไม่บาง เพราะมีฮิวเลือดจะตายก็เติมประมาณนั้นนะฮะ โอเค Magic Type นะครับ เวทนะฮะ แน่นอนว่าโจมตีไกล แล้วก็ Magic Attack แรงที่สุดในเกมนะฮะ เวทเนาะ ข้อเสียคือมันบางมาก บางที่สุดเลย <laughs> บางที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็น Force Archer ตัวนี้ตีไกล แน่นอนว่าข้อเสียก็คือบางเหมือนกัน แต่จะบางไม่เท่าวิ วิจะบางกว่านะครับนะ skill จะเน้นไปทางการหลบหลีกมากกว่าวิ วิจะเป็น INT อย่างเดียว อันนี้จะเป็น DEX กับ INT นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นสายกึ่งหลบนะฮะ แล้วก็กึ่งทำ damage นั่นเองเนาะ นะ โอเค Force Gunner นะครับ ตัวนี้จะเน้นไปทาง INT มากกว่า DEX นิดนึงนะครับ คนไม่ค่อยจะเล่นกัน เพราะว่า skill มันมันหมู่แหละนะ แต่ไม่รู้สิคนเขาไม่ค่อยเล่นกัน มันไม่ใช่ มันไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับ เนื่องด้วยมันบางแล้วก็ลง dungeon เนี่ยมันไม่รู้มันทำอะไร <laughs> มันช่วยใครไม่ค่อยได้นะครับนะสำหรับสายนี้นะ Force Archer skill หมู่ ผมลืมพูด Wizard ก็ skill หมู่เยอะเหมือนกันนะครับ โดนเยอะนะ โอเคครับ และนี่ก็คือตัวละครทั้งหมดทั้งมวลของ CABAL ที่จะลงให้เราเล่นนะฮะในเซิร์ฟไทย ไม่กี่วันข้างหน้านะฮะเดือนหน้าประมาณนั้นแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ก็ลองดูกันต่อไปว่าจะ Open Beta ตอนไหนนะครับ ทีนี้ถ้ามันออกมาเล่น mobile ผมก็จะเล่นในมือถือแหละ เพราะว่าในมือถือมันจะมีอะไรที่ต่างกัน พี ซี นิดหน่อยนะครับ เพราะว่า พี ซี เนี่ยมันจะไม่มีกิจกรรมแจกนู่นแจกนี่นะ มันก็จะเป็น พี ซี เนาะเพียวๆก็เกมเมื่อเมื่อตำนานที่แล้วอะนะฮะ มันก็จะปรับให้เข้ากับมือถือแหละนะฮะ ไม่งั้นคนเขาก็จะไม่ค่อยเล่นกันนะ แต่ พี ซี เนี่ยบอกเลยนะฮะ ผมเล่นวอลเป็นหลักนะ เล่นวอลเป็นหลัก ตอนนี้ดาบบวกสิบสี่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปบวกสิบห้านะฮะ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะฮะสำหรับ CABAL Online นะครับ ในส่วนของการเลือกตัวละคร ไม่ว่าจะเป็น mobile หรือ พี ซี มันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมจะทำแค่นี้นะครับ แล้วถ้าตัวเกมมันออก เราจะมาดูกันนะครับนะ ว่า มันจะเป็นยังไงใน mobile นะฮะ บางทีเรื่องการลง dungeon ลงอะไรเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เล่นบนมือถือก็ได้ เพราะว่าลง dungeon มันลงแบบเดียวกันใน mobile ใน พี ซี เป๊ะเลย เพราะฉะนั้นผมคล่องอันไหนผมก็จะเล่นนั่นแหละนะครับ แต่มันลงเหมือนกันเป๊ะเลยนะ ว่าจะเป็นการลง dungeon นั่นนี่นะครับ แต่ส่วนอื่นเนี่ยผมอาจจะ อาจจะทำเป็นของมือถือเลย เพราะว่าเพราะว่ามันจะต่างกับ พี ซี หน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอเทมคลังไอเทม ตลาดอะไรเงี้ยนะครับนะ เดี๋ยวก็จะลองดูอีกทีหนึ่งเวลาตัวเกมมันออกนะครับนะ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนหมดแค่นี้แหละนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับในการเริ่มต้นคลิปแรกของช่อง Moon นั่นเองนะฮะ ก็ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Don't miss it. Bye. ปุ้น.